วันที่ 27 ตุลาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 81 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเกิดใหม่ ฟ้าคนรวมเป็นหนึ่ง การรับรู้ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว เดินสู่เส้นทางกลับบ้าน ข้อความเตือนสติประการที่ 3 ของบทนี้คือ วิถีธรรมชาติให้คุณไม่เป็นพิษเป็นภัย วิถีของอริยบุคคลคือ มอบอุทิศไม่คิดชิงดีกับใคร หัวใจสำคัญของข้อความนี้คือ ฟ้าคนรวมเป็นหนึ่ง การรับรู้ประสานกับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว เดินสู่เส้นทางกลับบ้าน การหลอมหล่อจิตบนโลกโลกีในชาตินี้ ทุกคนล้วนปรารถนาที่จะปิดม่านอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นต้องทำความเข้าใจกฎเสียก่อน จึงสามารถอาศัยกระบวนการและทำความฝันให้ปรากฏเป็นจริงได้ โลกเป็นเพียงหนึ่งในโปรแกรมลูกของระบบเต๋าธรรมชาติ หลักเกณฑ์ของสังคมมนุษย์ต้องคล้อยตามกฎธรรมชาติ จึงสามารถปกครองได้ยาวนาน เราทุกคนต้องเคารพธรรมชาติจึงอยู่อย่างยั่งยืนได้ พื้นฐานของวิถีธรรมชาติ คือการให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่น และตนเองประสานกันเป็นหนึ่ง ต้องฟ้าคนรวมเป็นหนึ่งเท่านั้น จึงสามารถให้คุณได้โดยไม่เป็นพิษเป็นภัย ส่วนจิตใจที่ดีงาม คือมูลรากของความผาสุกที่มากล้น ทำให้ชีวิตมีโชคลาภได้ยาวนาน กุญแจสำคัญของวิถีของอริยบุคคล คือมโนธรรม รวมเป็นหนึ่งกับการทำได้ มีเพียงการรับรู้ประสานเป็นหนึ่งเดียวกับการปฏิบัติ จึงสามารถมอบอุทิศไม่คิดชิงดีกับใครได้ ส่วนการไม่ชิงดี คือมูลรากของคุณธรรมหนาแน่น สามารถให้ชีวิตเกิดใหม่ และเปลี่ยนแปลงไม่หยุดนิ่ง เมื่อทั้งสองสิ่งนี้รวมกันเป็นหนึ่ง จึงเป็นพื้นฐานของงานในการฝึกฝนตน และบ่มเพาะคุณธรรม กล่าวสำหรับเราทุกคนแล้ว หากอยากยกระดับชีวิต ก็ต้องยกระดับพลังงานที่ซึมซับด้วย เช่นนี้จะทำอย่างไร ต้องพยายามกลั่นกรอง และแก้ไขจุดที่ยังไม่ดี ด้วยการมีวินัยในตนเอง สำรวจตนเอง และช่วยให้ตนเองหลุดพ้น ข้อที่ 1 มีวินัยในตนเอง การมีวินัยในตนเองที่ว่านี้คือ การรักษาการยอมรับ และความเข้าใจที่ชัดเจนของตน จงมั่นใจต่องานที่ควรทำ และตัดใจปล่อยวางสิ่งที่ไม่ควรทำ วิธีการสร้างวินัยในตนเองที่ง่ายที่สุดคือ อย่าคิดว่าเป็นความดีเล็กน้อย จึงไม่ทำก็ได้ อย่าคิดว่าเป็นความผิดเล็กน้อยแล้วก็ทำ นี่คือความจริงข้อใหญ่ ต้องรู้ว่าบนเส้นทางชีวิต การทำความดี 1,000 วันยังไม่เพียงพอ ดังเช่น น้ำหยดจนหินกร่อน ต้องอาศัยวันเวลาแรมปี จึงแสดงถึงพลังอันมหาศาลได้ การทำความชั่ว1วัน ความชั่วจะเพิ่มทวี ดังเช่นประกายไฟน้อยๆ ไหม้ลามทุ่งได้ เพียงชั่วครู่เดียว ก็สามารถทำลายการฝึกปฏิบัติ ที่สั่งสมมาหลายปีได้ วินัยในตนเองที่แท้จริง คือการรับผิดชอบต่อชีวิตตน นี่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่จากการยืนหยัดวันแล้ววันเล่า ชีวิตย่อมต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ข้อที่ 2 สำรวจตนเอง ผู้ที่ยิ่งยอดเยี่ยมเท่าไหร่ จะยิ่งมีความกล้าหาสาเหตุจากตนเอง สำรวจตนเองอย่างสม่ำเสมอ และในเวลาที่เหมาะสม สำรวจทุกเรื่องจากหลายมุมมอง สังเกตเห็นความคิดที่ยึดติดของตน จงเปลี่ยนความที่คิดทันที และตัดใจปล่อยวาง ยกตัวอย่าง โรคที่มีสาเหตุจากจิตทั้งหลาย ในเวลาแรกเริ่ม ล้วนไม่ได้ร้ายแรงถึงแก่ชีวิต แต่มาเตือนให้เราเปลี่ยนความเคยชิน และขจัดอุปนิสัยที่ไม่ดี ดังนั้น วัตถุประสงค์เพียงหนึ่งเดียวของการสำรวจตนเองคือสยบอัตตา มิใช่ไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น การเปรียบเทียบกับผู้อื่น คือวิธีแห่งการเกิดดับ การสยบอัตตา คือวิธีแห่งความสงบ แต่ละคนมีวิธีการสำรวจตนเองที่ยอดเยี่ยมมากมายหลากหลาย มีแต่วิธีที่เหมาะสม ไม่มีวิธีที่ดีที่สุด เพราะมีภูเขาย่อมมีถนนหนทาง ข้อที่ 3 ช่วยให้ตนเองหลุดพ้น ในโลกนี้ไม่มีใครไม่บาดเจ็บ เราทุกคนล้วนมีช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นพิเศษ ไม่จำเป็นต้องกลัว วันคืนผ่านไปย่อมต้องมีรุ่งอรุณ ลองขบคิดดูอย่างละเอียดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนเป็นความสุขที่ว่างเปล่า ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริงเลยสักอย่าง เรามาพร้อมสองมือที่ว่างเปล่า ตอนจากไปสองมือก็ยังคงว่างเปล่า คืออารมณ์ ความรู้สึก และความคิดล้วนแต่ไม่ใช่ฉัน สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงวิธีการที่สวรรค์สอนให้เรารู้จักตนเองทั้งนั้น ดังนั้น เมื่อเรียนรู้การปล่อยวาง ความกลัดกลุ้มจึงหายไปเอง การปล่อยวางมิใช่การละทิ้ง แต่เป็นการให้อิสระแก่จิต เมื่อตัดสินใจปล่อยวางแล้ว จึงไม่มีการสูญเสียอีก ไม่ว่าเวลาใด ล้วนต้องเชื่อมั่นว่า สิ่งที่สามารถเยียวยาเราได้อย่างแท้จริง มีเพียงตัวเราเองเท่านั้น ชั่วชีวิตคนเรานี้ช่างสั้นนัก การคำนึงถึงความตายอยู่เสมอ กลับจะทำให้มีชีวิตได้ดียิ่งขึ้น เมื่อรู้ว่าความเจริญรุ่งเรืองไม่ยั่งยืน จึงสามารถมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันได้ หากอยากมีชีวิตที่หลุดพ้น มีเพียงข้อเดียวเท่านั้น จำเป็นต้องทุ่มเทอย่างหนัก และตัดสินใจแน่วแน่ เป้าหมายของการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คือเพื่อขัดเกลาจิตเต๋าที่มีอยู่แต่เดิมอย่างเพียงพอแล้ว ดังนั้นการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง มิใช่งานที่สำเร็จได้ในวันเดียว จำเป็นต้องยึดถือการปรองดองกายใจ ครอบครัว ธุรกิจการงาน และสังคมเป็นหน้าที่ของตน เดินไปยังที่ใดก็ทำถึงที่นั่น รอคอยวันที่ชีวิตของดักแด้ทำลายรังไหมจนกลายเป็นผีเสื้อ ท่ามกลางการปฏิบัติ ด้วยการตอบแทนบุญคุณ บิดามารดา ประเทศชาติ สังคม มหาชน และฟ้าดิน การฝึกปฏิบัติคือการฝึกฝนจิต วัตถุประสงค์สูงสุดมิใช่เพื่อฝึกฝนทักษะ แต่คือความเข้าใจ ความเป็น ความตาย อันเป็นเรื่องใหญ่ได้อย่างลึกซึ้ง หยั่งรากลงตามธรรมชาติ จึงมีผลแห่งการหลุดพ้นได้ การฝึกฝนเต๋านั้นไม่ยาก สำคัญที่มีจิตใจแน่วแน่ มีเพียงผู้ที่มีใจ จึงประสบความสำเร็จได้ บนเส้นทางแห่งการปฏิบัติเต๋า ขอให้เราจงใจกว้างดังฟ้าดิน ยั่งยืนยาวนานดังดวงเดือนและดวงตะวัน แต่ละคนต่างพากเพียรบนเส้นทางที่แตกต่างกัน แต่สุดท้ายย่อมไปถึงที่หมายเดียวกัน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกั๋ววันที่ 27 ตุลาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2457